ชืบ อุ้ยแรงเกินไปครับทุกคนยากจริงใครจะไปทำได้มีแต่เทพเท่านั้นแหละ เขาบอกว่ายากมากไม่มีใครสามารถชูตบาสลงห่วงได้3ลูก มีแต่เทพเท่านั้นแหละที่จะทำได้ชูตบาส3ลูกให้ลงห่วงจะทำได้ไหมใครที่ชูตบาส3ลูกนี้ลงห่วงได้แสดงว่าคนนั้นโคตรเก่งโคตรเทพทุกคนคิดว่าพี่จะชูตบาสลงห่วงกี่ลูกลองทายกันมาได้นะครับทุกคนถ้าใครทายถูกแสดงว่าคนนั้นโคตรเก่งขอรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามยังครับถ้ากดแล้วไปชูตบาส3ลูกนี้ให้ลงห่วงกันเลยต้องออกแรงประมาณไหนประมาณนี้ปะได้ไหม เอ้ยได้ครับทุกคนลูกแรกก็ผ่านไปแล้วลูกสองได้ไหม เรียบร้อยแบบนี้ชิวๆเลย เรียบร้อยได้3ลูกเลยครับทุกคนเอาเรื่องเป็นไงเสร็จสมบูรณ์มีใครทายถูกกันบ้างครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยล่ะ